สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับพบกันวันนี้ครับนำเรื่องราวของโซล่าเซลล์ครับอีกรุ่นหนึ่งครับอีกชุดหนึ่งครับมาฝากผู้ชม เพื่อพิจารณานะครับในการศึกษารายละเอียดว่าจะติดตั้งดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ รุ่นนี้เหมาะมากครับสำหรับบ้านสวนเล็ก ๆ หรือว่าท่านที่จะทำสวนเล็ก ๆ หลังบ้านนะครับ มาดูรายละเอียดกันครับว่าประกอบด้วยอะไรบ้างครับ แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงครับเป็นรุ่นโมโนนะครับโมโนสามร้อยสี่สิบ วัตต์ นะครับ ตามที่เห็นนะครับโครงสร้างนี่สร้างสรรค์เองได้เลยครับ ตามสบายว่าท่านชอบแบบไหนอย่างไรครับ ผมออกแบบแบบนี้ครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ได้มาก็หนึ่งแผงโซล่าครับ แผงโซล่าหนึ่งแผง โมโนหนึ่งแผงครับสามร้อยสี่สิบ วัตต์ นะครับ ชิ้นที่สองก็เป็น ตู้ควบคุมนะครับ ระบบนี้เลย นะครับ เป็นแผง ควบคุมแฮนด์โลนะฮะ ภายในก็จะเป็นแผงวงจรของเขานั่นแหละ และพร้อมกับเบรกเกอร์นะครับ เปิดปิดการทำงานระบบการทำงานของปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ ประมาณนี้เลยครับ นะ ที่ให้มาก็พร้อมสายครับ มีสายกราวหรือว่าสายดิน นะครับ แล้วก็ ปั๊มโซลาร์เซลล์ครับนี่ฮะ เป็นปั๊มรุ่นแฮนด์โลครับขนาด สามร้อย วัตต์ นะครับ ผม มาทดสอบก่อนที่จะไปลงบ่อจริงนะครับ ทดสอบระบบอยู่หน้าบ้านครับว่าเป็นยังไงการทำงานก็โอเคครับดูครับน้ำไหลแล้ว นะครับ น้ำไหลแล้วหลายท่านที่ผ่านไปผ่านมาก็สนอกสนใจกันนะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะทีเดียว ลองระบบก่อนที่จะไปลงบ่อจริงนะครับ อ่ารุ่นนี้ฮะ โครงสร้างผมทำเองครับ ส่วนแผง ตู้ควบคุมแล้วก็ปั๊มสายฟงสายไฟ ทุกอย่างได้หมดไม่ได้มาครบครับชุดนี้ ในราคาที่ช่างอำนาจให้มาครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ ขอบคุณช่างอำนาจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมว่าเหมาะมากครับสำหรับบ้านและสวนเล็กๆนะครับ นะครับ ผมก็เลยตั้ง เขาเรียกว่าทดลองไว้หน้าร้านครับเผื่อท่านใดผ่านไปผ่านมาจะสนใจ นะก็ตอบคำถามกันแทบไม่ทันนะครับว่าอะไรคืออะไรบางท่านไม่เคยเห็นโซล่าเซลล์ นะครับแบบนี้ นะฮะ นี่ครับกระบวนการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดระบบอยู่ครับ อ่าตรงนี้ผมจะส่งท่อออกก็เรียกท่อออกอยู่ที่ประมาณนิ้วอ่าภาษาช่างบอกนิ้วครึ่ง ไม่ใช่ครับนิ้วสองนะครับแต่ถ้าเป็นสี่หุนหรือหกหุนน่าจะออกเต็มกว่านี้นะครับอันนี้ เป็นการทดสอบก่อนที่จะลงบ่อจริงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น น้ำจะไหลแรงไม่แรงขึ้นอยู่กับ ปริมาณของแสงนะครับ แสงพระอาทิตย์นั่นเองครับ เพราะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แสงมากน้ำก็ไหลแรงครับ เนี่ยชุดนี้ครับ งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับสนอกสนใจก็ ติดต่อไปที่ช่างอำนาจโดยตรงนะครับทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์ครับ ส่วนท่านจะไปติดตั้งอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับ อ่าขึ้นอยู่กับท่านเองนะครับ วัสดุพร้อมอุปกรณ์มีสามชุดนะครับ แผงตู้ควบคุม แล้วก็ปั๊มนะครับโอเคครับ ได้มาแบบนี้นะครับผมว่าเหมาะมากครับสำหรับ ใครที่จะทำบ้านสวนนะครับ เล็กๆหลังบ้านนะครับ ชุดนี้ โอเคครับไม่ใหญ่มากครับ ราคาก็พอจับต้องได้ครับ นะครับ แบบนี้เลยครับ ท่านใดที่สนอกสนใจอยู่กำลังศึกษาอยู่ก็พอจะเป็นข้อมูลได้นะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ